สวัสดีครับ หมออู๊ดนายแพทย์ชาญชัยชัยเลิศครับ เมื่อพูดถึงห้องผ่าตัดทุกคนจะรู้สึกว่ามันเป็นที่ที่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับผม วันนี้หมอจะพาไปดูว่าในห้องผ่าตัดเนี่ยมันมีอะไรบ้างและมันน่ากลัวอย่างที่เราคิดไหม ตามหมอมาดูเลยครับผม อันนี้นะครับผมเป็นห้องผ่าตัดนะครับผมซึ่งห้องผ่าตัดเนี่ยเราจะเป็นห้องสะอาดหรือว่า clean room ข้างบนก็จะมีระบบกรองอากาศ ซึ่งเราจะใช้ตัว HEPA filter นะครับผมสำหรับห้องผ่าตัดก็จะประกอบด้วยเตียงผ่าตัดนะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้คนไข้นอนอยู่ตรงนี้ หรือในกรณีที่ผู้หญิงก็จะเป็นตัวขาหยั่งขึ้นมาได้นะครับผม อันนี้จะเป็นเครื่องเครื่องมืออัลตราซาวด์นะครับผมสำหรับกรณีที่เราทำการเก็บไข่นะครับผมก็จะใช้เครื่องอัลตราซาวด์เพื่อดูว่า ตำแหน่งไข่อยู่ตรงไหน แล้วก็ตำแหน่งเข็มที่เราต้องไปเจาะถูกต้องไหมนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่ ไข่ที่เราดูดมาได้นะครับผมตรงตู้ตรงนี้เนี่ยก็จะมีการควบคุมอุณหภูมิที่ดี พอไข่ที่เรา ดูดออกไปได้ก็จะอยู่ตรงนี้แล้วอุณหภูมิเขาก็จะคงที่นะครับผมส่วนตัว อันนี้ก็คือจะเป็นไข่ ที่เราดูดออกมานะครับผมพอได้เสร็จเนี่ย ขวดตรงนี้นะครับผมก็จะถูก พาไปให้ นักวิทยาศาสตร์ที่ห้องเพาะเลี้ยงตัวอ่อนนะครับโดยผ่านพาสบ็อกตรงนี้นะครับผมก็จะวางตรงนี้ นะครับผม อันนี้จะเป็นเครื่องมือ machine ในการดมยาสลบให้แก๊สสลบนะครับผมซึ่งในศูนย์ของเราเนี่ยจะมีคุณหมอดมยา ดูแลตลอดระยะเวลานะครับจนกระทั่งคนไข้ฟื้นนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีเครื่อง ช่วยชีวิตฉุกเฉินนะครับเพื่อเตรียมไว้สำหรับกรณีที่มี กรณีฉุกเฉินเกิดขึ้นสำหรับคนไข้นะครับ ส่วนการดมยาเนี่ยคุณหมอก็จะเลือกยาที่ออกฤทธิ์ค่อนข้างสั้นนะครับผมมีผลข้างเคียงน้อยนะครับหลังจากที่คนไข้ฟื้นก็อาจจะสามารถ กลับบ้านเร็วขึ้นนะครับผม ดังนั้นจะเห็นได้ว่าห้องผ่าตัดเนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับผมแล้วก็ของเราที่ แนะนำก็คือมี หมอดมยาหรือว่าวิสัญญีแพทย์ คอยดูตลอดระยะเวลาที่ดมยานะครับผมให้ผู้รับบริการมั่นใจได้ นะครับผมว่ามีมาตรฐานและปลอดภัยครับผม